อืมหอมมาก
อื้อหือ อยากกินก็ซื้ออ้วน
ลูกเขาไล่เขาไปกินในห้องน้ำ
ไม่รู้วะ
อยากได้แบบไข่ไข่อ่ะ
ฮะ
เขาอยากกิน คนเดียวบอกแดง เขาไปซื้ออีกถุงได้ไหมเขาจะไปซื้อไว้ห่อข้าวพรุ่งนี้
ซื้ออะไร
ไข่ปลาดุก
เออ
พี่เอาไหม
ไม่เอา
เช่ามาหลักพันปล่อยได้หลักแสนเนาะบอก
ใช่เข้ามาหลักพันปล่อยได้หลักแสนก็เหมือนที่ว่าฉันเช่ามาห้าสิบบาท
ก็เลยถามว่าพี่แล้ววงการพระเครื่องนี่มัน มัน มันมีถามเขาถามผม จะเอาวันละเท่าไหร่มันมีทุกวันอ่ะ จาก ร้านนี้ไปร้านนี้ ถ้าเกิดคนทำเป็นวันละพันสองพันมีแน่นอนเขาบอก ถ้างั้นพวกพี่ก็หาตังค์ง่ายก็พอหาได้ วันนั้นแม่ง เอาไป เทพารักษ์ผมบอกเขาสองพันแม่งให้ผมสองพันห้า
จอคอม ได้